สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเกม Morning Moon Village กันนะคะ ก็เป็นเกมทำฟาร์มนะที่เราสามารถขายของได้เงินด้วยนะคะ หลายๆคนนะคะก็สงสัยแหละว่ามันต้องเล่นยังไงกันบ้าง เอาเป็นว่า ถ้าเพื่อนๆนะคะได้สมัครแล้วก็เข้ามาเล่นกันแล้วก็มาดูกันเลยนะคะ วิธีการสมัครเนี่ยก็ มันง่ายมากๆนะคะ ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์เขานะแล้วก็ล็อกอินตามที่เขาแนะนำเลยนะ โอเค ทีนี้พอเข้ามาในเกมกัน เราก็จะงงนะคะว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไปนะเพราะก็จะมีพื้นที่โล่งๆนะคะ มี แผนที่ให้เราสามารถดูได้ มี shop แลกเปลี่ยน Stem เปลี่ยน Lumi เราก็จะแบบ เอ๊ะทำยังไง มีฟาร์มนะคะ ฟาร์มก็มีหลายรูปแบบมากเลยนะ มีมะเขือเทศ แต่ว่ามีมะเขือเทศหลายแบบ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันใน step ถัดไปแล้วกัน แล้วก็ในส่วนของ Inventory เหมือนกับเกมทั่วๆไปนะ ก็ในส่วนของ Inventory นะคะ ก็เหมือนกับเกมทั่วๆไปก็มีทั้ง แฟชั่นเสื้อผ้าแฟชั่น อุปกรณ์ต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มความสามารถ status ของตัวละครเราได้นะคะ แล้วก็มีพวก item นะคะ ผลไม้ช่วยเพิ่มพวก Energy ในการทำฟาร์มนะ แล้วก็ มีสมบัติ Treasure ต่างๆ ได้ด้วยนะคะ มี Resource โอเค ทีนี้นะคะ ก็มาดูกันใน map เนี่ย ตอนนี้เขาเปิดแค่ ก็จะมี map ด้านบนแล้วก็ map ด้านล่างด้านขวาแบบนี้นะ เราจะพาไปดูกันที่ map ด้านบน นี่นะคะ เราก็จะต้องใช้หนึ่งหินแบบนี้นะคะ เพื่อที่เข้าไปในโซน โซนเขาเรียกนะ โซนป่านะ เพื่อที่จะไปเก็บของกันได้ เจ้าหินอันนี้มันจะมีระยะเวลานะคะ ที่จะได้มาทุกๆ2ชั่วโมงก็จะได้1ชิ้น ก็คือวันหนึ่งเนี่ยจะได้แค่ไม่เกิน12ชิ้นนะ ที่เราจะสามารถเข้าไปในโซนป่าได้ เกมเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเดินสำรวจนะ ว่ามีของชิ้นไหนนะที่ เขาเรียกว่าเป็นไอเทมที่ แรหายากนะ คือพวกต้นไม้กับพวกหินเนี่ยมันจะมีทุกๆเขาเรียกอะไรทุกๆตาอยู่แล้วเนาะ เป็นแบบของพื้นฐาน แต่พวกกล่องพวกนี้นะคะ มันจะแบบเป็นไอเทมพิเศษนะ อย่างเช่นอันเนี้ย เราทุบไป2ครั้งเราได้ไม้กลับมา3ชิ้น อะไรประมาณนี้นะ มันก็จะค่อนข้างคุ้ม เราก็เลยจะแบบเลือกที่จะทุบกล่องก่อน แล้วก็ยังเดินแบบไปข้างบนได้อีก ก็ นี่นะคะ ทุบกล่องไปก่อน ไม่รู้ว่าจะได้ลองเปิดไอเทมให้ดูหรือเปล่านะ ก็ลองเดินสำรวจดู มันไม่มีระยะเวลาจำกัดนะคะ ในตอนที่เราเข้ามาในแบบนี้ เราก็อาจจะค่อยๆเดินดูก็ได้ว่ามีของอะไรที่แบบ แปลกๆพิเศษหรือเปล่า มันก็จะมีพวกดอกไม้หรือว่าเป็นรังผึ้งนี่ คือเราเจอรังผึ้งแบบนี้นะ ที่การตีเราจะต้องมาตีด้านหลัง เพื่อที่ไม่ให้ผึ้งต่อยเรา <laughs> โอเค เราจะทุบไป โอเค ตอนนี้ ผึ้งมันร่วงมาแล้ว แต่ว่าเราจะยังไม่เก็บนะคะ เพราะถ้าเก็บตอนนี้มันจะติดสถานะตาบอด แล้วเราจะทำอย่างอื่นต่อไปไม่ได้อีก2ตา เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบไปฟาร์มอย่างอื่นก่อนนะ อย่างเช่นเราจะไปทุบหินกัน เอ้ย นี่ไง อันนี้เจอดอกไม้ โห ตานี้โชคดีมากเลย ได้ดอกไม้นะคะ ดอกไม้นี่ก็เอาไปขายได้นะ แล้วก็ อันนี้นะคะ แอปเปิล ก็เก็บมา โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรพิเศษละมั้ง โอเค ทีนี้เราก็จะมาเนี่ย เราก็จะอาจจะทุบหินไปนะ การทุบแต่ละครั้งก็จะมีแบบทำให้ energy เราลดลง ตัว energy เต็มตอนแรกก็100นะ โอเค เดี๋ยวเราอาจจะต้องค่อยๆทุบ เหลือ24อาจจะทุบไปทีละอันนะ โอเค ทีนี้พอเหลือ4แล้ว เราก็จะมาเก็บน้ำผึ้งกัน นี่นะคะ เพราะว่าเนี่ยมันจะติดสถานะแบบนี้นะคะ คือใน2ครั้งถัดไปเนี่ย เราจะทุบอะไรไม่ได้เลยนะคะ มันจะแบบ ทุบได้ แต่ว่ามันจะไม่ได้ถูกนับแต้มอ่ะ อุ๊ย มีดอกไม้ด้วย เก็บไม่ได้ โอ้แย่แล้วทุกคน <laughs> โอเค เราจะมาเติม energy กันเข้าไปนี่นะคะ มันสามารถใช้แบบนี้ได้ ก็คือ โอ้เราต้องเติมไปประมาณ 15 energy เลยนะ โอเค เราใช้ไป พอไหมอะ เราจะต้อง 4ตา 16 แต้ม ไม่พอ เอ้ย 12 แต้ม 2 แต้ม น่าจะพออยู่ โอเค เนี่ย อ้าว เก็บได้เฉย อ๋อ อันนี้เพิ่งรู้นะ สามารถเก็บดอกไม้ได้ แต่เพราะปกติอ่ะ มันจะทุบหิน เนี่ย มันไม่ได้เห็นปะ สถานะมันบาย แต่ว่าเมื่อกี้เราเก็บดอกไม้ได้ อันนี้คือเพิ่งรู้เลยจริงๆ โอเค ก็ประมาณนี้ทุกคน ทีนี้ กลับมา อ๋อ ตอนกลับเราก็กด home ได้เลยนะ แล้วก็กดออก นี่พอเราได้ของมาแล้วนะคะ เราจะเอามาทำอะไรกันต่อ จริงๆจะมี NPC ยืนอยู่หลายคนมากเลย เราลองมารีวิวคร่าวๆนะ อย่างคนนี้นะเขาจะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรดีอะ เป็นผู้ใหญ่บ้านเหรอ ไม่แน่ใจ คืออันเนี้ยเราจะสามารถเอาเหรียญ Lumi นะ มาแลกของไอเทมกับเขาได้ แล้วก็ร้านค้านะ มันจะมี shop เป็นเลเวล1เลเวล2 3ไปเรื่อยๆนะ โดยที่การอัปเกรดเราจะต้องมาซื้อของกับเขาบ่อยๆ พอซื้อของกับเขาเยอะๆจนครบ500แต้มเนี่ย มันก็จะปลดล็อกเป็นเลเวล2แล้วก็สามารถแบบซื้อของชิ้นต่อไปได้ เอาจริงคือมันฟังดูง่ายมาก แต่มันใช้ของค่อนข้างเยอะนะคะ ในการอัปเกรด ยากเลยแหละสำหรับสายฟรีด้วยนะ โอเค เรามาดูคนต่อไปกัน อันนี้ก็เป็นร้านค้าอีกร้านหนึ่งเช่นเดียวกัน คือจริงๆเลเวล1เนี่ย เหมือนเราเอาของไปแลกเปลี่ยนอะเฉยๆนะคะ อย่างอันนี้ อ๋อ ตัวนี้เราไม่ได้เล่นเป็น main หลักนะ เราจะแบบไม่ได้อัปเกรด พอดีเราเล่น2 ID ID นี้จะเป็น ID รองนะคะ ก็เลยเราจะไม่ได้ส่งของให้กับ NPC ในสำหรับ ID นี้เนาะ ทีนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเราอัปเกรดร้านค้าเรียบร้อยเราสามารถที่จะแบบมาแลกพวกตัดไม้นะคะ ก็พวกขวานพวกนี้ ก็ทำให้ energy cost เมื่อกี้ที่เราใช้ครั้งละ4มันก็จะลดลงได้ โดยอันนี้มันจะเป็นแบบสุ่มนะ คือหมายถึงว่าเราแลกเปลี่ยนไปแล้ว ขวานที่เราได้มันก็มีโอกาสที่จะได้ 6% ถึง 10% ประมาณนี้ ทุกอันเลย ก็มีแบบแลกอย่างอื่นด้วยก็มี อันนี้ก็ดีมากๆนะคะ เป็นแหวน ทำให้เราเพิ่ม damage ในการตัดต้นไม้ได้ ก็ต้องใช้ shop level 3เลยทีเดียวนะ กว่าที่เราจะแบบปลดล็อกกันได้ โอเค ก็อาจจะเห็นว่าเกมมันก็เริ่มมีความยากนะ ส่วนนี้ก็จะมาแลกผลผลิตได้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูจุดที่เราสามารถแลกของได้นะคะ สำหรับคนที่เริ่มต้นเล่นเนี่ย เราก็จะมีทรัพยากรแค่หินกับไม้เนี่ยแหละ เราก็จะเอามาแลกเปลี่ยนได้นะว่าเราจะเอาเมล็ดพันธุ์อะไรไปปลูก ทีนี้นะคะ เมล็ดพันธุ์ว่าเราจะปลูกอะไรดีนะคะ เราก็ลองดูเรทที่ได้ต่อปี แล้วก็ดูด้วยว่าเราจะขายไอเทมนั้นไปแบบไหนนะ อย่างบางคนอาจจะแบบเอาเหรียญไปขายกับคนข้างนอกเกม คือแบบขายใน Facebook แล้วมะเขือเทศนี่น่าจะแพงกว่าพวก corn หรือว่า cabbage แต่ถ้าเกิดว่าเราจะขายให้ NPC นะ ราคามันเท่ากันหมดเลย ลองกลับไปให้ดูอีกรอบหนึ่ง จะเห็นว่า NPC นะคะ รับซื้อที่ 0.1 ต่อผลผลิต 1 ชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะปลูกอันไหนก็ได้นะ คือมันได้ราคาเท่ากัน เราก็จะไปปลูกอันที่มันได้ Product เยอะที่สุด อย่างเมื่อกี้ อันที่เยอะที่สุดณตอนนี้ก็จะเป็น corn นะ เป็นข้าวโพด เราก็จะแบบซื้ออันนี้มาละกัน แล้วก็เดี๋ยวเอาไปปลูก โอเค นี่นะคะ ก็ซื้อมา มันก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันสักพักหนึ่ง โอเค สำหรับบางคนที่เป็นสายฟรีนะ เขาก็จะเอาเมล็ดพันธุ์นั่นแหละ ไปขายที่เป็นแบบขายลงในเฟซเลยนะ หรือถ้าเกิดใครที่อยากจะเล่นต่อ อยากจะทำฟาร์มต่อก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หรือเราจะส่งเมล็ดพันธุ์นี้นะคะ ไปให้ตัวละครอีกอันหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวอันนี้เราจะลองปลูกให้ดู 1 เมล็ดแล้วกันนะ โอเค เวลาจะทำฟาร์มเราก็เลือกมาเลยว่าเราจะปลูกอันไหน ซึ่งจะเห็นว่าแถบบนเนี่ยมันจะใช้เมล็ดพันธุ์ที่เราไปแลกมาแบบเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาปลูก คือแปลงหนึ่งเนี่ย พอเราลงไปแล้วเราจะลงซ้ำไม่ได้แล้วนะ คือจะได้แค่1แปลงเท่านั้น ส่วนอันด้านล่างเนี่ยมันจะต้องใช้เหรียญนะคะ เหรียญที่เป็นเหรียญ K ครับ หรือว่าเหรียญ KUST USDT นะ ไปลงทุนอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกเราก็น่าจะทำได้แค่นี้นะคะ ก็ปลูกไปเลย อันนี้มันก็จะมีเป็นแปลงขึ้นมาก่อน แต่ว่าเราจะยังต้องมาลงเมล็ดพันธุ์กันอีกรอบหนึ่ง โอเค เราก็มาลงเมล็ดพันธุ์นะ เราจะใส่ไปแค่1ละกัน เพราะว่าอันนี้เราจะเทสให้ดูนะ โอเค ใส่ไป1 seed confirm คือทุก transaction เนี่ยมันจะถูกเก็บเป็น record ไปหมดเลยนะ โอเค ก็จะเห็นว่าผลผลิตที่ได้ต่อวันจะเป็นเท่าไหร่เนี่ย 0.04 crop per day คือยังไม่ถึง1 product เลยด้วยซ้ำ 1 ชิ้นเลยด้วยซ้ำนะ แล้วก็ผลผลิตเนี้ยมันจะเน่าเสียภายใน 47 ชั่วโมง คือเราต้องมาเก็บตอนที่เวลาตรงนี้เหลือประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะ เราก็จะได้ผลผลิตที่เยอะที่สุดของตามจำนวนสีที่เราลงไปแหละ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการปลูกพืชผล แล้วก็พอได้พืชผลก็ไปขายกับ NPC หรือขายให้คนข้างนอกก็ได้ ทีนี้จะเห็นว่าเกมมันก็ดูแบบดูว่างงใช่ไหมว่าจะได้เงินมาตรงไหน จริงๆแล้วนะถ้าสายฟรีเนี่ยเขาก็จะได้มาจากการขายพวกนี้แหละ ดอกไม้นะคะ จริงๆอ่ะมันขายให้ NPC ได้นะ แต่มันต้องไปปลดล็อก shop level ก่อนอย่างที่บอก ซึ่งกว่าเราจะปลดล็อกได้นะ เราต้องมีทั้งหมด 500 favor เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องขายผลผลิตนะคะ สมมติว่าเราต้องแลก ตัว tomato หรือว่า corn เนี่ยทั้งหมด 500 ชิ้นเนาะ เอ้ย 100 ชิ้น เราต้องขายไปทั้งหมด 100 ชิ้น เพื่อที่จะอัปเกรดแล้วก็จะได้ส่งกับ shop ร้านค้าตรงนี้ได้เลย โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คิดจะอัปเกรด ไม่ได้คิดจะเล่นนานขนาดนั้นนะ อยากจะแบบได้เงินวันนี้เลยนะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โอเค สมมติเดี๋ยวเราจะขายให้ดูนะทุกคน ว่ามันสามารถทำเงินได้เลยทีเดียว โอเค เราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ megaland นะคะ อันนี้เราก็จะผูกกับบัญชี K ครับที่เราสมัครไว้อันเดียวกันเนาะ แล้วเราก็มาที่My Collection แล้วก็มาที่ Morning Moon นะคะ มันก็จะมีไอเทมนะที่ตัวละครเราถืออยู่ จะเห็นว่ามีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว โอเค เราจะมาขายอะไรกันดี ลองไปดูราคาตลาดก่อนก็ได้นะ สมมติเราจะขาย Honeycomb เราก็เลือก currency ได้นะว่าเราจะขายเป็น currency อะไร ก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยมีคนรับใน Facebook ด้วยนะ แต่ว่าอันนั้นอะบางทีก็มีคนโกง เราก็เลยแบบรู้สึกว่าขายในนี้มันอาจจะได้ถูกหน่อย แต่มันก็ค่อนข้างชัวร์นะ ก็จะเห็นว่าราคาแค่ 0.1 ลูมิ หรือว่า 0.1399 ลูมินะคะ หรือเราจะขายเป็นราคาแบบเคคัพเลยก็ได้นะ แบบสมมุติว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะถือเงินเป็นลูมิอยู่แล้ว เราอยากจะได้เป็นเงินเคคัพมาเลย 0.05 เคคัพตอนนี้นะคะ ก็สมมติเอาไปคูณกับราคาตลาด 70 กว่าบาทนะคะ ก็ 3 บาทกว่า เอาจริงน่าจะขายออกยากนะ เพราะว่าตอนนี้ลูมิหนึ่งขายเป็นลูมิเนี่ย มันค่อนข้างถูกกว่า ก็อาจจะต้องขายเป็นเงินลูมินะ แล้วก็ค่อยไปแลกเปลี่ยนกลับมา เราจะลองขายให้ดูแบบขายถูกๆนะ <laughs> ขายโชว์นะ ขายโชว์ ไม่ได้ขายราคานี้ตลอดนะ เดี๋ยวขายโชว์ให้ดูอันหนึ่ง ก็สมมุติว่าขายไปแค่ 0.1 ออกแน่นอนนะคะ เพราะว่าขอ 11 แล้วกันนะ <laughs> มันจะมี 11 ขายแค่ราคานี้นะ เดี๋ยวดูว่าออกหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวอันนี้นะคะ เราก็ต้องใส่รหัสพินนะ ที่เราสมัครไปในตอนแรกเนาะ โอเค เดี๋ยวพอมันเราทำ transaction เสร็จนะ มันก็จะบอกว่าเราวางขายเรียบร้อย ก็จะเห็นว่ามันจะขึ้นว่าเป็น on sale นะ โอเคนี่นะคะก็จะเห็นว่าเราขายอยู่ที่ 0.11 Lumi นะ ปกติเราไม่ได้ขายราคานั้นกันนะคะ ก็ แต่ว่าราคามันก็เริ่มลงไปเยอะแล้วนะ ด้วยมันก็พอจะหาได้ง่ายนะ ยิ่งคนที่เล่นหลายๆ ID เนี่ยเขาก็จะหาได้ไวนะ พอเราคลิกเข้ามานะมันก็จะมีรายละเอียดมากขึ้นนะว่าเป็นแบบไอเทมอะไรนะคะ วางขายโดยใครเวลาเท่าไหร่นะ นี่เดี๋ยวลองมาดูว่าจะขายออกกันหรือเปล่า นี่นะคะ โซเอาไปแล้วอย่างรวดเร็วนะ เพราะว่าเราขายถูกสุดแล้วแหละ โอเค หลังจากที่เราขายไปแล้วนะ ตอนแรกเรามีค่ะ 0.555 Lumi ก็เพิ่มมาแล้วนะคะ เป็น 0.657 Lumi ทีนี้นะคะ ถ้าเราจะแลกกลับมาเป็นเงินจริงๆที่แบบ เราจะไม่ได้แลกกลับมาเป็นเงินบาทเนาะ เราจะต้องแลกกลับมาเป็นเงิน USDT หรือว่าเป็น K ครับ โอเค เราก็มาขายกัน ลองขายให้ดูนะ ไม่เคยขายเหมือนกัน ลองขายเป็น K ครับนะ โอเค ขั้นแรกเรากด approve ไปก่อนนะ ให้แบบ transaction มัน สามารถซื้อขายได้ โอเค ตอนนี้นะคะ เราสามารถที่จะขาย เงิน Lumi นะ กลับมาเป็น K ครับได้ โอเค เราจะมาลองขายกัน 0 จุด คือมันสามารถขายได้แบบนิดเดียวก็ขายได้นะ ขายแค่ 0.01 K ครับ มันก็จะมีบอกนะว่าราคา Lumi price ต่อ ราคา Lumi price คือเท่าไหร่ คือ 1 Lumi เนี่ยเท่ากับ 0.2223 K ครับนะ เดี๋ยวเราจะขายแค่เท่านี้นะ แล้วก็กด sell ไปเลย โอเค ทุกคนอย่างที่บอกไปนะว่า Bitkub Coin เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรานะคะมีถือไว้เนี่ย เราก็สามารถแลกกลับมาเป็นเงินบาทได้นะ โดยเวลานั้นนะคะ เราก็จะส่งเหรียญนะคะ ไปยังบัญชี Bitkub นะ ที่เป็นบัญชีของเราที่เป็นออนไลน์ เพื่อเราจะแลกเงินกลับมาได้ แต่ทีเนี้ยบัญชี Bitkub ออนไลน์นะ มันก็จะเป็นบัญชีนี้แหละ Bitkub นะ เราสมัครไปแล้ว แต่ว่ามันยังใช้งานไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องรอยืนยันตัวตนก่อน สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเนาะ มันจะใช้เวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้เงินทันที ว่าพอเราจะกดฝากอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะ ต้องยืนยันตัวตนนะ ซึ่งเรายืนยันไปแล้ว แต่ว่าต้องรอนะคะ ตรวจสอบเอกสาร ก็เลย จะยังไม่สามารถที่จะแลกกลับมาเป็นเงินได้ แต่ว่ามันสามารถทำได้แน่นอนนะ หลังจากที่เราแบบยืนยันไปแล้วนะ มาพูดถึงกันต่อในเกมนะ คือ stem นะ เราสามารถที่จะ ซื้อได้นะ โดยที่เอาเงินที่เป็น เคคัพเนี่ยมาซื้อ เราก็จะกด buy แล้วก็ใส่ ตามจำนวนที่เรามีเหรียญอยู่นะ แล้วก็เขาก็จะบอกนะคะว่า stem ที่เราจะได้รับเนี่ยคือเท่าไหร่ แล้วก็จะมี rate ตรงนี้นะคะว่า rate นะคะมันจะ 0.95 K ครับต่อ 1 stem นะ เราก็ลองซื้อดู หลังจากที่เราซื้อแล้วเราก็มาวางฟาร์มกัน เราก็จะต้องวางให้ตรง คือเมื่อกี้เราซื้อเป็นเหรียญ K ครับ มันก็จะมี 3 แบบให้เลือกนะ เราก็ถ้าเราดูจาก อัตรา APR ง่ายๆนะ เราก็เลือกอันที่สูงสุดไปเลยก็ได้นะ ถ้าเราแบบไม่ได้ต้องการจะแบบได้มะเขือเทศเอาไปขายต่อหรือว่าเราแค่ต้องการของไปแลกเปลี่ยนกับ NPC นะ เราก็ เลือกไปเลย ก็เลือกสูงสุดไปละกันนะ จริงๆมันก็ จะสูงสุดแค่วันนี้นะ วันต่อไปมันก็อาจจะเปลี่ยนราคาก็ได้นะ โอเค เราก็จะเอา stem นะมาลงแบบนี้นะคะ ก็คือ กด stake แล้วก็ใส่ max ของ stem ที่เรามี แล้วก็ confirm ไป นะคะ มันก็จะบอกว่า <laughs> เรา stake ไปน้อยมากนะ แทบจะไม่ได้ product อะไรเลย ก็ ขำๆนะ ลองให้ดูว่าแบบมันก็จะ วางประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเกมนี้นะ ถ้า เพื่อนๆนะคะสนใจนะคะ ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะ ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งลงเงินจริงๆนะ ลองเล่นกับเกมลองระบบนะ ไม่ว่าจะเป็นเงินที่ stake แล้วมาลงเป็นเงินนะ ก็ลอง ดูนะคะว่า เราลองแลกไปเท่านี้นะ เราจะได้เงินกลับมาประมาณเท่าไหร่นะ คือมันได้ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะ เท่าที่ลองแบบคำนวณดู แต่ถ้าเกิดใครอยากลองเล่นแบบ ขายของนะ เผื่อเราฟลุกนะคะ ได้ item เปิดมานะคะ แล้วได้ของดีๆนะ แล้วก็สามารถทำเงินได้นะวันหนึ่ง นี่จะลองให้ดูนะคะว่า มันทำเงินได้จริงๆนะ อย่างพวกดอกไม้นะก็ขายกันได้อยู่นะ มันก็มีคนแบบรับซื้อ เนี่ย อย่างอันนี้นะคะ เราก็ขายไปได้แบบ ประมาณน่าจะ นี่ค่ะ ขายไป 0.6 ลูมินะ ถ้าตอนนี้เหรียญลูมินะคะ อยู่ที่ประมาณ 16-17 บาทนะ ก็ หลายบาทอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าไปขายในกลุ่มในเฟซหรือว่า เราแบบแลกเหรียญกลับมาเนาะ นี่นะคะ ก็เมื่อกี้ที่ขายไปให้ดู แล้วก็มีกล่องด้วยนะ กล่องพวกนี้ก็จะค่อนข้างราคาแพงนะ มันจะเป็น โอเค นี่นะคะ ก็ที่เราเปิดมาได้นะ ก็มีได้กล่องมาด้วยนะ ก็เอาไปขายได้ 3.25 Lumi หรือประมาณ 3-4 Lumi ประมาณนี้นะคะ หรือบางคนนะคะก็ไปขายในกลุ่ม Facebook ก็อาจจะได้ราคาดีกว่านี้ก็ได้นะ ก็ ลองไปเล่นดูกันได้นะคะ แล้วก็มีคนทำคลิป สอนไว้เยอะแยะมากมายนะคะ ก็ลองศึกษากันดู ถ้าใครอยากเล่นแบบจริงจัง อยากดูเรทจริงจังเลยนะคะ ก็ ลองไปศึกษากันเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับเราก็ ยังไม่รู้นะคะว่าจะเล่น <laughs> จริงจังขนาดไหนนะ ก็ ลองมาเล่นกันดูได้ค่ะ สวัสดีค่ะ